เกมมีเนื้อหา jump scare ไอ้เหี้ยแค่หัวข้อแรกกูจะออกเกมแล้วเนี่ย ไม่ดีสำหรับกูเป็นหลังมาก ว้าว กูอยู่ไหนเนี่ย ชิวโอ้ยเหี้ย โอ้โห โอ้กูเดินได้ด้วยไอ้เหี้ย กูเดินได้ด้วย โอ้ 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 my god โอ้ my god ให้พ่อให้แม่มึงเล่นเถอะอุ้ยเหี้ยถุงขยะสัตว์เอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ย แล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงไอ้เหี้ย เดินมาตรงนี้หาพ่อ หรือหาแม่ เกมยังไม่ทันเริ่มเลยกูจะตายแล้วเฮ้ยขนม อุ๊ย potato chip ล่ะ กินไม่ได้ เฮ้ย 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 มึงใช่ไหมเนี่ย ไม่นะ ไม่ใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหม ทำไมกูเห็นมันเหมือนมันจะเดินเลยวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหสัส กูเห็นเป็นตัวเลย สวัสดีครับหลงทางหรือเปล่า สวัสดี ชื่ออะไร ให้พ่อให้แม่มึงเล่นนะไอ้เหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยข้างหลังกู กูเกือบตกเก้าอี้ไอ้เหี้ยเก้าอี้กูสัตว์ โอ้ อ้าว เฮ้ยคาซีน อุ้ย เสียงอย่างดังเลย
What does that mean?
เหี้ย
Where's that sound coming from?
เอออ้าว กูโดนชนซะงั้น เมื่อกี้ตั้งค่าเสียงอยู่ โอ้อ้าวเกมเพิ่งเริ่มด้วยอ้าว นี่กูกลับมาเป็นเด็กวะเนี่ย ทำไมตัวเล็กลง โอ้ยไม่ชอบเลยอะบ้านมันน่ากลัวไม่เอาดิ โอ้โหเชี่ย โอ้โห โอ้โห เอี้ย ให้พ่อให้แม่มึงเล่นนะ โอ้ย โอ้ยชีวิตกูโอ้ย โอ้โห สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ย กูปิดประตูก่อน เฮ้ยแมนเนตไม่ได้ หน้าต่างไม่ได้ Skibidi dum dum yes yes dum dum นิบนิบ นุบนุบ โอ้โหข้างล่าง น่ากลัวมาก ดูดิไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นคนเล่นอ่ะใครก็ได้โหลดเกมมาเล่นกับกูด้วย มึงโหลดเกมมาเล่นกับกูอยู่ดิ เดี๋ยวกูออกเกมกูเข้าใหม่ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้อ้าว ออกไปทางนี้ไม่ได้
I can't go there yet.
โอเค ออกเกมเลยไหม นี่กูต้องไปข้างล่างก่อนเหรอ ไอ้เหี้ยข้างล่าง โอ้ย อึบนิดนึง นิดนึง เหี้ย เฮ้ยเสียงเงียบ เสียงมันเงียบ โอ้ข้างหลังคืออะไร นั่นอะไรอะหัวเหรอ ไม่ใช่หัวพรมโอ้ยกูหลอนไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กูว่ากูโดนแน่นอน กูว่ากูโดนแน่นอนถ้ากูหันหลัง เฮ้ย ก้มหน้าก่อน โอเค โอ้ยกูคิดผิดคิดถูกเนี่ยหันกลับมาก่อน ประตูอยู่ตรงนี้แล้วปล่อยกูไป ปล่อยกูออกไป โอ้ย คนดูชอบคนเล่นไม่ปลื้มเลย คุณก้าว อึบนะ นิดนึงนะ อุ้ย อุ้ยทำไมมันมืดอ่ะ อ๋อมีประตูอยู่ตรงนี้ โอ้กูต้องเปิดประตูสินะ เชี่ยเสียงอะไรวะ เสียงไฟ โอ้ คุณก้าวผมมันไม่ได้ไม่ไหวแล้วอะ
What was that? It sounded like it came from upstairs. I better go check it out.
แล้วแต่ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยกูโยนเมาส์ทิ้งเลยสัส โอ้ยชีวิต เฮ้ย ไปทางนี้เรียกวะ ไป แล้ว
I can't go there yet.
อ๋อยังไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ เสียงแก้วแตก คือกูต้องขึ้นข้างบนถูกต้องไหม ใครวะ แต่ก่อนใครบอกว่าอยากเล่นเกม Roblox ด้วยวะ เนี่ย จังหวะเนี้ย มาเลย add friend เลย เป็นเพื่อนเล่นเกมเลยมา เข้ามาอย่างนี้เลย เล่นเกมผีด้วยกัน วันนั้นต้องมีไฟฉาย คุณก้าว ผมก้มหน้าดีกว่า เสียงอะไร เสียงเคาะประตู ข้อหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยเรียกพ่อมึงนะไอ้เหี้ย ก้มหน้าก่อน อึ๊บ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  กูไม่ดูครั้งนั้นน่ะ กูก้ม กูต้องไปทางไหนอะ ก้มแล้ว ไม่มองใครแล้ว เอ้ย ก้มแล้วรู้สึกได้ ไง
I can't go there yet.
กลับไปที่ห้องของคุณ โอเค ไปที่ห้องตัวเอง โอเค โอเค
A diary. Now I remember. The reason I came to my parents' house in the first place.
อะไรอะ เหตุผลที่ฉันกับ พ่อ
The diary that I usually wrote everything.
ไดอารี่ที่ฉันมักจะเขียนทุกอย่าง
But I don't remember where I put it.
ไว้ที่ไหน
That's why I came here to search for it.
นั่นคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่เพื่อ ค้นหา มัน
I thought that maybe if I find it,
ฉันคิดว่าบางทีฉัน
I can finally find some answers.
อาจจะพบมันในที่สุดฉันสามารถหาคำตอบได้
Then the accident occurred and I lost my memory.
จากนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นและฉันสูญเสียความจำ
I have to find that diary.
ฉันต้องหาไดอารี่นั้น ค้นหาไดอารี่ มึงบ้าปะเนี่ย เห็นไหมมีกุญแจว่ะ อ้าว จะเก็บกุญแจ ผมได้กุญแจมาหนึ่งอัน เอาไปทำอะไรอ่ะ ไขอะไรอ่ะ อันนี้ไขไม่ได้ เฮ้ย ชีวิตกูก้มหน้าก่อน ก้มหน้าก้มหน้า กูวิ่งละ รีบเล่นให้จบๆไอ้เหี้ย เพื่อท่านผู้ชม ผู้คนจะมองตีมผมต่อไป
I can't go there yet.
ไปไม่ได้ ลงล่าง กูก้มเลยสัตว์ ก้ม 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 ก้มวิ่งอย่างเดียวไอ้เหี้ย
Why is the light still off?
ทำไมไฟยังปิดอยู่ jump scare อีกแล้ว ไอ้เหี้ย jump scare jump scare ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พ่อมึง พ่อมึงป่ะน่ะ หรือแม่มึง ดูดิ พุ่ง โอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยสัตว์สัตว์ ไอ้เหี้ย เฮ้ย อยู่ๆก็เงียบ
Sophie.
นะโซ ฟีนั่นคุณจริงๆเหรอ
Was that really, really you?
โซฟีเหี้ยอะไรสัตว์ ไม่ ไม่ ไอ้เหี้ย อย่า มึงอย่าพากูไปนะ มันมืดอ่ะ เฮ้ยกูเปิดไฟได้ด้วยสัตว์ก้มหน้าก่อนนิดแม่ โอ้ยจุดนี้เลยนี่หว่า โอ้ก้มหน้าก้มหน้า ก้มหน้าวิ่งใส่เหี้ย นี่อะไร มันคืออะไรอะใส่เทปใส่เทปกูเทปกูมีเทปเหรออ่ะใส่ ใช่กูไม่มีเทป ก้ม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 หน้าครับก้มหน้าใส่ทุกคนไอ้เหี้ย มีกุญแจ เรียบร้อยก้มหน้าวิ่งก้มหน้าวิ่ง หากุญแจไปชั้นใต้ดิน ก้มหน้าวิ่งก้มหน้าวิ่งก้มหน้า
What is happening? Am I going crazy?
เอีย เอีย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 เสียงเสียงเสียง
This doesn't make any sense.
เสียงดัง กด F หรือ Y สลับ อะไรอ่ะ กูเปิดไฟฉายได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห สังคมก้มหน้ากูคนแรกไอ้สัส อ้าวกูเปิดไม่ได้ด้วย คุณก้าว เฮ้ยเจอละนี่ไง โอเค ได้กุญแจละ แม่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครก้มหน้าอย่างเดียว กูก้มหน้าเล่นเกมกูสังคมก้มหน้าไอ้สัสหาเทปก่อน กูสังคมก้มหน้า เฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะ ไอ้เหี้ย กูไม่ตกใจภาพกูตกใจเสียงไอ้สัสไอ้เหี้ยบ้องหูกูเลย โอ้เมื่อกี้ jump scare เหรอ โอ้ดี โอ้ กูสังคมก้มหน้าต่อไป กูต้องไปไหนต่อข้างบนปะ สังคมก้มหน้า กูก้มหน้าต่อไป กูไม่สน กูเดินได้ด้วยโอเคเข้าสักซีนกูปิดตาก่อนเหี้ยเอ้ย เอ้ยใครแม่แม่เอาแม่แม่เป็นไรแม่เป็นชักกระตุกเหรอแม่ โอ้โหเหี้ยแม่ผมไมเคิลแจ็คสันปะเนี่ย โคตรเท่ ฮีฮี that's my lover อาจจะเป็นเอาแม่ เอ้า ถ้ามันเป็นคนอย่างนี้อะ อยู่ๆก็ขึ้นไมเคิลแจ็คสันแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าอะไรวะเนี่ย ค่ะนี่แม่กูหรือแฟนกูฮะเป็นแฟนกูจะด่าให้เละเลยเฮีย เฮ้ยเปิดประตูคุยกับกูดิไม่มีมารยาทว่ะ อ้าวกูมีกุญแจมา มาดิ เนี่ยไม่มีมารยาท ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูกะจะเปิดก่อนนะเว้ยกูกะแบบกำหมัดแล้วเหี้ยกูจะใส่หน้ามันก่อนแม่งวิ่งใส่กูก่อนเลย ไอ้เหี้ย แม่งวิ่งใส่กูก่อนนะไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยนี่ห้องพ่อห้องแม่เนี่ยแสดงว่าห้องถัดไปจะเป็นห้องน้ำไม่ก็ห้องแต่งเสื้อผ้า ใครก็ได้ โหลดเกม Roblox เล่นกับกูทีแล้วมือถือเล่นได้นะบอกก่อน เดี๋ยวหาว่าขี้โม้จุ๊จุ๊เบเบ้ เฮ้ยเสียงมาว่ะ ขออนุญาตไปปิด
Damn. Oh,
เสียงก็ต่อ
my head.
ไม่คุณก้าว
It hurts.
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
Sophie R.
โซฟีเป็น
Ah.
วงฉัน
My head.
อยู่ๆกูเป็นอะไรเนี่ย
Are you
กูเป็นอะไรของกูเนี่ย
in danger?
คุณอยู่ในอันตรายคุณเด้อ เฮ้ยเฮ้ยกูติด slow กูติดสถานะ slow เอากูไม่ติด slow ละ เล่นจบพี่จะนอนหลับไหม เดี๋ยวพี่ไปสงครามโลกต่อแก้เครียด โอเคมีโอ้โหเฮีย health มี health ด้วย healthy หรือเปล่าสุขภาพดีอย่างงี้ไหม เฮ้ยเจอเทปละ เอาเฮียกูจะกดเก็บเทป โอเคได้เทปละ ได้เทป โอเคได้เทป โอ้โห กูยังไม่ทันได้หายใจเลยอ่ะ โอ้ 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 ดีนะกูสังคมก้มหน้าเห็นแค่ตีนผี ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย พ่อมึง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 ไอ้สัตว์เอ้ย ห้องเล่นเทปอยู่ไหนวะกูจำไม่ได้ไอ้เหี้ย ตรงไปเลี้ยวซ้ายโอเค นี่โอเค อยู่นี่ เน็ตใส่เทปดิเหี้ย อะไรนะเอาถือโอเค อ่ะได้เวลาอ่านในรับเปอร์ โย่ <coughs> และนี่คือเสียงจากเด็กวัด
Possession by a wicked entity is an unusual or an altered state of consciousness and associated
อะไรเนี่ย นี่คือเสียงพ่อ
That's my
behaviors
ของฉัน
which are obvious control.
father's voice.
อันนี้จะพูดถึงพิธีกรรมนะ
Don't. This can't be true.
เฮ้ยปลดออกชีวิตด้วยได้รับเหรียญตา
I'm not possessed. I
แล้วเฮ้ยได้รับเหรียญกาออกเกมไอ้เหี้ย
better go to sleep.
เฮ้ยเสียงอะไร นอนหลับ เฮ้ย กูขโมยแล้ว ฮีฮี not my lover จะมา jump scare กูตอนนี้ไม่ได้นะไอ้เฮียกูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นมาขึ้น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 กูผิดทางกูผิดทางไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนเอออยู่นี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 ่ฮีฮี not my lover อาจจะปนม nobody think the number ฮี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 นอนบนเตียงนอนบนเตียงเออไม่มีผี โอ้ตายตายตายเฮ้ยอะไรวะภาพไม่ขึ้นด้วย
No. No.
ไม่ได้โปรด
Please.
อะไรได้โปรดเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรอีกเนี่ย อ้าวค่อยๆลุกแล้วด้วย อ้าว มืดซะงั้น
Where am I? What is this place?
ฉันอยู่ที่ไหนอ้าวมึงไม่รู้แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย อ้าวแล้วกูเล่นมึงด้วยเอาวิ่งไอสัตว์มีฮี not my lover อาจจะปโน no มันมังฮิ งใครวะ
What was that thing?
ไม่มีใคร no มังมังฮิงนั่น number เฮ้ ย
What is happening?
I don't wanna again นั่น number
Why is this happening to me?
ซูมา again ลัทธิบูชายันไม่เคิลแจ็คสันฮีฮีกูจะฮีฮีทุกคนอะทางตันหันหน้ากลับไปฮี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  เอ้า ฮี ไงล่ะไอ สัตว์ไมเคิลแจ็คสันช่วยกูไอ้เหี้ยฮีฮี
I am back at the basement,
not my lover
but it doesn't make any sense. I don't understand.
อะไรวะฉันไม่มีเหตุผลเลย
What is happening?
เกิดอะไร ขึ้นเทป
Are those police tapes?
อะไร ตำรวจเกิดอะไรขึ้นที่นี่
What happened here? Wait.
เดี๋ยวก่อนมีบางอย่าง ผิดปกติ
Something is wrong.
Investigating this crime.
อ๋อมีโจรมาฆ่าโซฟี
What?
โซฟีนี่คือใครอะ
A murderer?
แม่เราหรือว่า แม่เราหรือแฟนเราอะโซฟี เฮ้ยเสียง ก้มหน้า สังคมก้มหน้าก่อน ฮีเฮ้ย
Sophie,
เฮ้ย
is that you?
เฮีย อะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็สีแดง สีแดงฮีฮี not my lover อัตปัตนันตโห โนมันคิงมังอมเฮ แดงหาพ่อแดงหาแม่มึงวู้ฮู้ อ๋อเข้าคาซีน อ้าวอยู่เป็นอะไรเนี่ยไบโพล่าแดงเหรอ โอ้โอ้ปวดหัวปวดหัวเหลือเกินโอ้เย่ปวดหัว เอามือโอ้ โอ้ เป็นเฮียอะไรมึงก็บอกกูสิวู้ฮู้วิ่ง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 กูซิกแซกซิกแซก ยกสะโพกยกย้ายยกย้ายใครมาสนโซฟี
Sophie, is that you?
อ้าวเฮีย นี่มึงเป็นใครอ่ะ อ๋อทำไมเคิลแจ็คสันละ นี่เมียกูน่ะ
Wait,
โซฟี เป็นเฮียอะไร
something is not right. This wasn't so.
ขาพลังคลื่นเตา อ๋อนี่อยู่นี่ cutscene เรียบร้อยโดนจับกล้องล็อกแล้ว เฮ้ยกล้องล็อกว่ะ ต้องแบบฮีฮีแน่นอน เอออ้าว <coughs> จูบตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ชี้ โอเคได้แล้วมันรู้ มาอ่านคำอ่าน
Instructions?
โอเคภารกิจมีอยู่ว่าข้อหนึ่ง วางหลอดไฟไปบนโคมไฟเพดาน ข้อสอง เมื่อวางหลอดไฟแล้ว วางบนไฟ <coughs> วางหลอดไฟบนเพดานอุ้ยมันข้อแรกข้อสองแล้ว เมื่อวางหลอดไฟบนโคมไฟสามารถดึงคันโยกจากโคมไฟนั้นได้โอเคดึงคันโยกเมื่อปีศาจอยู่ใกล้โคมไฟ เชี่ย นี่กูจ้องรอจังหวะด้วยเหรอเนี่ย คืออันนี้คือกูสามารถตายได้ถูกต้องไหม จะ เธอเป็นใครเปลี่ยนเป็น ว่าไม่ทันโอ้ย ไอ้เหี้ย ไฟพ่อมึงอย่างเงี้ย โอ้ยก้มหน้าก่อน เกมเหี้ยอะไรกูเล่นแล้วกูเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ยสัตว์เฮ้ย นึกว่าขาคนคุย เฮ้ย ปีศาจเมื่อกี้เนี้ยเห็นอยู่ มันหลอกกู ไอ้เหี้ย